ต่อมานะครับน้องก็มาเขียนกราฟของอสมการข้อจำกัดเลย แกน x แกน y x เท่ากับ0ก็คือแกน y นะครับ x เท่ากับ100น้องก็จะได้เส้นนี้ครับ x มีค่าตั้งแต่0จนถึง100น้องก็จะได้พื้นที่ส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับ y เท่ากับ0ก็คือแกน x y เท่ากับ120ก็คือเส้นนี้นะครับ y มีค่าตั้งแต่0จนถึง120ก็คือพื้นที่ส่วนนี้นะครับ ต่อมาอสมการเชิงเส้นนี้นะครับ x เป็น0 y เป็น150ตัดแกน y ที่จุด0 150นะครับ y เป็น0 x เป็น150ตัดแกน x ที่จุด150 0นะครับ เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับน้องก็ลากเส้นทึบเลยครับ แล้วกราฟมันจะขึ้นไปข้างบนหรือว่าจะลงมาข้างล่าง น้องรอจุดนี้นะครับ ก็คือจุด00มาลองแทนค่าดูนะครับ x เป็น0 y เป็น0 0บวก0ได้0 0มากกว่าหรือเท่ากับ150ก็ไม่จริงนะครับดังนั้นกราฟก็จะไม่ผ่านจุด00ก็คือขึ้นไปข้างบนนะครับ ต่อมานะครับน้องก็มาหาพื้นที่ที่ทุกกราฟซ้ำกัน พื้นที่ที่ทุกกราฟซ้ำกันก็คือพื้นที่ส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับน้องก็มาหาจุดมุมของพื้นที่ส่วนนี้ จุดนี้นะครับก็มีพิกัดเป็น100 120จุดนี้นะครับก็มีพิกัดเป็น100จุดนี้นะครับน้องอยู่บนเส้นตรง150เท่ากับ x บวก y x เป็น100นะครับ y ก็จะมีค่าเป็น50 และสุดท้ายจุดนี้นะครับ พิกัด y ก็มีค่าเป็น 120 y มีค่าเป็น 120 x ก็ต้องมีค่าเป็น 30 นะครับ ดังนั้นน้องก็จะหาจุดมุมมาได้ครบแล้วนะครับ ต่อมานะครับน้องเอาจุดมุมมาแทนค่า x y เพื่อหาค่า p สูงสุดเลยครับ จุดแรกนะครับก็คือจุด 30 120 จุดต่อมานะครับก็คือจุด 100 120และจุดสุดท้ายนะครับก็คือจุด 150 จุดแรกนะครับน้องก็จะได้ว่า p เท่ากับลบ30บวกกับ3คูณกับ120จุดต่อมานะครับ p เท่ากับลบ100บวกกับ3คูณกับ120และจุดสุดท้ายนะครับ p เท่ากับลบ100บวกกับ3คูณ50 3คูณ120ได้360 3คูณ50ได้150ลบ30บวก360น้องก็จะได้330นะครับลบ100บวก360น้องก็จะได้260นะครับลบ100บวก150น้องก็จะได้50นะครับ330มีค่ามากสุดนะครับดังนั้นค่า P หรือว่ากำไรก็จะมีค่าสูงสุดก็คือ330บาทนะครับกลับมาที่โจทย์นะครับน้องกำไรสูงสุดเท่ากับ330บาท330บาทก็จะตรงกับตัวเลือกที่3ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ3โอเคนะครับ